เฮ้ยคุณตำรวจครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นๆก่อนครับคุณตำรวจ โอเคครับทุกคนทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็วันนี้นะผมก็จะพามาขน กัญชานะครับเป็นงานผิดกฎหมายนะครับทุกคน ในเกม Gta San Morgan City นะครับอยู่กับผมคาบูคาบอนะครับตอนนี้ผมก็จะไปที่ใหม่นะครับตรงตรงนี้มันวุ่นวายนิดนึงนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็จะไปขนกัญชากันเลยนะครับตอนนี้ผมขอ อ่าดู จี พี เอส ก่อนนะครับทุกคน จี พี เอส นะครับงานผิดกฎหมายนะครับ สถานที่ผิดกฎหมายนะครับ อ่า ไหนวะ สถานที่อ๋อนี่ไงครับนี่ แล้ว ก็จุดเก็บกัญชานะครับทุกคน ตรงนี้เลยอันแรกเลยครับ อันแรกเลยนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย ไอ้นี่มันเลือนชิบหายเลยมันชนผมนะครับทุกคน แล้วผมก็จะไปหาที่ จุดเสกรถนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รถมาแล้วนะครับทุกคน อ่าเราก็จะไปที่ไอ้นี่นะครับอ่าตำรวจก็จะมีอยู่หกคนนะทุกคนไอ้แปดคนหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะผมกดไม่ทันนะครับ ไม่ต้องกดไปหรอกน่าจะครบอยู่น่าจะจกได้อยู่นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับรถเราจะพังแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่าเร่ง speed คลิปนะครับไปถึงตอนที่ผมถึงที่หมายแล้วนะครับที่ที่ผม mark ไว้นะครับเป็นที่จกกัญชานะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้นะครับอ่าเราก็จะมาถึงที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ารถผมจะจะพังแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมขอจอดรถนะครับ เอามือถือมาเรียกช่างก่อนนะทุกคน นี่เลยครับกดช่างนะครับเบอร์ สี่ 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 นะครับ โอ้โหก็รอช่างมาสักครู่นะครับเดี๋ยว ผมขอดูตำรวจก่อนนะครับมีแปดคนนะทุกคนตำรวจมีแปดคนแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมว่าช่างน่าจะมานานนะผมขอไปจกเลยแล้วกันนะครับทุกคน ข้างบนนี้น่าจะมีคนนะครับเพราะว่าผมเห็นรถนะครับ ในแมปนะครับ โอเค มีคนจริงด้วยนะครับ น่าจะไม่ใช่ตำรวจนะครับทุกคน คุยกันด้วย ดูดิ โอ้ เฮ้ย มีเก้าว่ะ อันนี้มีเก้า อันนี้มีสิบ โอเค ผมจกตรงนี้นะครับทุกคน หนึ่งแท่งต่อสิบอันนะครับ กัญชาหนึ่งแท่งต่อสิบอันเลยนะครับ โอเค งั้นผมขอเร่งสปีดคลิปไปตอนที่จกเสร็จเลยนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พอจกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปขับรถรอช่างเลยนะครับทุกคน ช่างนี่มาช้านะครับ ผมก็เลยจกก่อนเลยนะครับทุกคน นี่ ก็รอเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวช่างก็มาแล้วนะครับ รออยู่ข้างล่างเลยครับ ตรงที่เราโทรไปนะครับ ไม่นานผมว่าช่างน่าจะมานะครับทุกคน รอรอรอไปนะครับ นี่นะครับ นี่รถที่ผมจะใช้ไปจกนะครับ ทุกคน แล้วผมจะพาไปดูใบกัญชานะครับ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เออ เฮ้ย พอดีช่างมานะครับ เดี๋ยวบอกว่าช่างเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ช่างบอกว่าขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถ แล้วก็ซ่อมนะครับ ผมแบบสองอย่างเลยครับ มันจะหมดทั้งสองเลยนะครับทุกคน รถจะพังแล้วก็น้ำมันจะหมด นี่ช่างก็ซ่อมให้ก่อนเลยนะครับทุกคน โอเค แล้วโอเคครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปจกต่อกันเลยครับ ตอนนี้เราก็จกมาได้ประมาณสิบใบเลยนะครับทุกคน สูงสุดนะ ก็ประมาณยี่สิบใบนะครับ ที่เราจะต้องจกนะครับ อ่า ขึ้นมาจกเลยครับ ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะมีเก้านะครับทุกคน นี่ที่ผ่านมาอ่า ผมก็เห็นเป็นเก้านะครับ ผมก็จะจกตรงนี้แล้วก็จกตรงนั้นหนึ่งใบนะครับทุกคน ก็เรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเร่งสปีดคลิปไปเลยแล้วกันครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่อันเดียวนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ประมาณยี่สิบอันแล้วนะครับ ผมก็จะไป อ่า แปรรูปเป็นแท่งกัญชาเลยนะครับ เป็นกัญชาอัดแท่งนะครับทุกคน แท่งเดียวมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวไปอัดแล้วผมจะตัดให้ดูนะครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับ ตอน ไม่ต้องเอาภาพก็ได้นะครับ เอาแบบเปิดกระเป๋าให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแท่งแบบไหนครับทุกคน เดี๋ยวผมขอสปีดคลิปไปตอนที่ถึงนะครับ ตอนตรงที่แพ็คกัญชานะครับทุกคน โอเคครับ ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกัญชากันแล้วที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมลืมบอกนะครับ อ่า กด อ่า จี พี เอส นะครับ แล้วก็เปิดมาที่หน้า อ่า งานผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ไปที่บ้านกัญชาครับ ที่แพ็คกัญชาเลยนะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีทางลับอยู่นะครับ ตรง ตรงนี้เลยครับ นี่ลงไปที่บ้านกัญชาเลยกันนะครับ ลงไปเลยครับทุกคน นี่แล้วเราก็แพ็คกัญชากันเลยนะครับทุกคน กด N นะครับ แล้วเราก็จะติดดาวนะครับทุกคน ประมาณสองนาทีนะครับ สามนาทีนะครับ นี่ อ่า เราต้องแพ็คสองรอบเลยนะครับทุกคน ที่สองแท่งนะครับ อันนี้แท่งที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะติด ติดดาวกันด้วยนะครับทุกคน แล้วเราจะพากันขับรถหนีตำรวจกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตำรวจจะไล่หรือเปล่า ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเอารถก่อนนะครับทุกคน รถผมอยู่ข้างนอกครับ ล็อก ล็อกรถไว้ด้วยนะครับทุกคน ชิบหายแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะโดนจับหรือเปล่า เอ้า กด N ไม่ติดนะครับทุกคน ขึ้นรถไม่ได้นะครับ รถล็อก เดี๋ยวผมหาจุดที่ผมล็อกรถไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะครับ ตอนนี้ลนมากครับตอนนี้ ไม่เจอครับ เฮ้ย อ๋อนี่ไงครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นรถได้แล้วครับ ผมเตรียมตัว เฮ้ย ใครวะ ผม ผมหนีแล้วตอนนี้ ไม่รู้ใครนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขี่เลนอ่าที่ไม่ควรขี่นะครับ ตอนนี้ แล้วตอนนี้อ่าเหลืออีก สิบแปด วินาทีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคนอีก สิบสาม วินะครับ ตำรวจน่าจะไม่ตามแล้วนะครับ แต่ว่าผมตายนะครับทุกคน โอเคพี่ผมผมขี่รถผิดเลนผิดเลนเองครับพี่ เดี๋ยวเรียกหมอก่อนนะครับ นี่เขาก็พิมพ์บอกว่าผิดรถขี่รถผิดผิดเลนนะครับทุกคน ต่อไปผมก็ต้องรอหมอมานะครับทุกคน นี่ผมบอกว่าครับขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะเออแล้ว เอาไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมรอหมอมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะตัดคลิปไปตอนที่หมอมาเลยแล้วกันครับ เพราะว่า หมอกว่าจะมานะครับ โคตรนานครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ หมอก็ได้มาชุบผมแล้วนะครับ ทุกคน อ่า ต่อไปผมก็จะไปที่ ขายชากันเลยนะทุกคน เดี๋ยว ผมขับรถกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ดาวนะครับ ไม่ติดแล้วนะทุกคน เหลือแค่ไปขายชากันนะครับทุกคน ขับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเบรกเอา จี พี เอส ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็คือ ห้าโมงนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเซิร์ฟก็ปิดแล้วนะครับทุกคน ปิดปรับปรุงทุกอ่าหกโมงเย็นนะครับ ที่แล้วก็ไป ที่จุดขายกัญชากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่ง speed คลิปไปตอนที่ผมถึงเลยแล้วกันครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เร่ง speed เฉยๆ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ตรงที่ขายก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตำรวจจะดักหรือเปล่านะครับ ตรงตรงนี้ โอเค กด N เลยนะครับทุกคน แล้วก็ใส่สองแท่งเลยนะครับทุกคน เราก็จะได้เงินแดงมา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่า อันนี้มีคนมาถามนะว่า อ่า ขายเสร็จหรือยังครับ ผมก็บอกว่าขายแล้วนะครับ โอเค แล้วเขาถามว่าโดนดาวกี่นาทีครับผม ผมตอบหกนะครับ ที่จริงมันเป็นเจ็ดนาทีครับ แต่ว่ามันลดลงมาเป็นหกนาทีกว่าๆเองนะครับ อ่า แล้วผมก็รีบหนีเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผม ผมรีบเลยนะครับทุกคน อ่า ตำรวจน่าจะไม่ตามนะครับทุกคน ถ้าตามนี่สวยแน่นอนครับ ผมรีบเลยครับทุกคน คนเมื่อกี้เขาน่าจะสามมาถามซื้อนะครับ หรือเปล่า หรือว่าเขาจะจก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ผมจะไปเหินลายไอ้ค้างหลังคานะครับทุกคน อ่า มันจะอยู่ข้างบนหลังคาเลยนะทุกคน ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ โอเค มันอยู่แถวข้างบนนี่แหละครับ ผมจะเหินลงไปที่หลังคานะครับทุกคน เนี่ยครับ มุมนี้ครับ มุมนี้เลยครับ ลายเหินสุดยอดเลยครับ นี่ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า โอเคครับ ติดครับ เราก็ลง ลง ลง ลงรถเลยนะครับ รอตำรวจเลยครับ เดี๋ยวผมขอยื้อนั่งบนรถก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเผื่อมันพุ่งมานะครับ ถ้าปลอดภัยก็ลงรถได้เลยนะทุกคน ลงมาดูนะครับว่ามีใครตามหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะไม่มีใครตามนะครับทุกคน ผมว่านะครับ ตำรวจน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับทุกคน โอเค อย่างนี้ก็ชิวๆเลยดีครับ อ่า ห้านาทีแล้วนะครับทุกคน น่าจะไม่มีคนตามนะครับทุกคน โอเค ชิวๆครับตอนนี้ ในแมปก็ไม่เห็นจะมีตำรวจลงมาอะไรเลยยังไงเลยครับทุกคน หรือว่าตำรวจมันไม่เห็นรถวะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตำรวจมาทุกคน ตอนนี้น่าจะอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับทุกคน ผมก็ต้องลงไปนะครับ ซิ่งเลยครับ ไม่รู้ว่ารถตำรวจมันจะแรงหรือเปล่านะครับ ผมขึ้นเขาเลยดีกว่า ผมคิดว่านะ ตำรวจน่าจะตามผมมาไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมดูหลังนะครับ ไม่เห็นจะตามเลยนะทุกคน ไม่เห็นตัวตามเลยนะทุกคน โอเคครับ ไปเลยครับ เฮ้ย เสียหลักนะครับนิดนึง รถมันดิฟนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันหล่นนะครับผม ตอนนี้ผมหล่นมากนะครับ แล้วก็ระแวงด้วย เชี่ย ตำรวจมันจะตามมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ทุกคน โอเค ก็ไปกันเลยครับ ผมก็บิดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ความเร็วอยู่ที่อ่า ร้อยสามสิบกว่านะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามัน ตำรวจประเทศนี้น่าจะโหดอยู่นะครับทุกคน ผมเคยติดติดมาหลายครั้งแล้วครับ แบบคดีคดีแบบ ขายชานี่แหละครับ ขายแค่นี้มันก็ตามนะครับทุกคน ตำรวจประเทศนี้แบบโหดจัดเลยครับ ใครที่อยากแบบ ทำแบบอาชีพแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ อ่า ให้ซื้อรถแบบแรงๆนะครับ แบบรถโดเนทอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารถเติมอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้ย เชี่ย เกือบล้มแล้วเนี่ยครับ แล้วเราก็วิ่งขี่รถไปต่อนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อที่คุกหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ย เหมือนจะไม่ตามนะครับทุกคน เหมือนไม่มีใครตามเลยครับทุกคน เนี่ยไม่เห็นจะมีเลยนะครับ ตำรวจน่าจะไม่ทันนะครับทุกคน เพราะว่าผมขี่รถเร็วเกินไปนะครับ โอเคครับ เสียหลัก เสียหลักว่ะ ชิบหายแล้ว น่าจะทันนะครับ เดี๋ยว เราต้องรีบขี่ไปเลยนะครับ อ่า ทางนี้น่าจะเป็นทางขึ้นสะพานครับ สะพานอยู่ไกลๆนู่นเลย เดี๋ยวผมลัดไปเลยครับทุกคน โอเค สะพานอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่วะ เดี๋ยว ผมว่าน่าจะทันนะครับ แต่ว่าไม่เห็นจะมีเสียง หวออะไรหวออะไรเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะทุกคน หุ้ย เชี่ยแล้วยางแตก ตำรวจมันโปรนะครับ มันวาร์ปมานะทุกคน ชิบหายแล้ว เนี่ยมัน ผมว่าตำรวจมันโปรนะครับ มันวาร์ปมาได้ ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคน เรียบร้อย โดนจับ โอ้ ไม่นะ ดูดิ แค่สองแท่งเอง โอ้ แค่สองแท่งเอง ตำรวจ แบ่งให้กันไม่ได้เลยไงวะ เหี้ย ตำรวจแบบโหดจัดนะครับทุกคนประเทศนี้ แถมยึดรถกูไปด้วย ดู ลบรถกูด้วย โอเค เปิด เปิดไมค์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ยิน เดี๋ยวแกล้งตำรวจกด กดรถดิฟเล่นดีกว่า ไม่รู้มันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า ออกออกประตูรถไม่ได้ด้วย เจียสอน้อยก็อยู่ใกล้ๆด้วยประเด็น โอ้ จบแล้วครับทุกคน ชีวิตจบจบชิ้น จบสิ้นแล้ว จบชิ้นเลย โอ้ยชิบหายแล้ว ผมน่าจะโดน โดนยี่สิบนาทีแน่ๆเลย แป๊บหนึ่งนะครับ รอตำรวจทำอันนี้ก่อนนะครับ โอ้โห อัดแท่งสองหลบหนี ชิบหาย โอ้ ดูดูเขาตั้งข้อหาให้ผมดีครับ โอเคครับ ใครที่ชอบนะครับ อ่า คลิปของผมนะครับ อ่า อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันว่างๆนะครับผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคครับ บาย